วูดดี้วูดดี้ใจเย็นนะนุกกี้กำลังสั่งให้กำลังสั่งให้ปรึ้งเอ๊ะข้าวขาหมูแล้ว ข้าวราดแกงแล้วเย็นตาโฟแล้ว ขนมจีนแล้ว
โทษนะคะเพอเจอหรือเปล่า
เนี่ย อะไรคะ อะไร
เพอเจอไหมเนี่ย
ทำไม
มันอยู่ตรงนี้แล้ว
อะไรก็นี่ไงดูดูดูนี่นี่นี่กระตาเลยมีหลักฐานคุณผู้ชมกระตาเลยนุกกี้อ่ะสั่งผ่านออนไลน์ที่เนี่ยไม่ต้องมันเด็กส่งเด็กเสิร์ฟไม่ต้องนะ ฉันสั่งแบบว่ากริ๊ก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 ว่าฉันจะกินอะไรบ้าง
เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเอาแบบมีสาระ
เฮ้ยก็นี่ก็มีสาระอยู่แบบทำให้รายการมันแลน่าตื่นเต้นไม่ได้เหรอ
มันมันโกหกอย่างแบบโกหกเกินไปไงเอาสั่งสั่งทางทางโทรศัพท์เหรอ
ไม่เราไม่เคยโกหก ใช่ที่นี่เขามีฟรีวิฟีไงก็เลยสั่ง
ไฟไฟ
ก็เลยสั่งผ่านคุณพิมพ์เลยจำได้ไหมจำได้ไหม
คุณพิมพ์อ๋อคุณพนักงานเสิร์ฟ
คุณพิมพ์เจ้าของร้านคราวที่แล้ว วิแรงเดี๋ยวจะโดนจ่ายตังค์นะเนี่ยจะบอกจะบอกจะบอกอย่าให้เขาได้ยินว่าแต่ นุกกี้สั่งให้แล้วรวบรวมประมวลมาให้แล้วว่าของดีของเด็ดของที่ร้าน เป็นดังประการราชนี้ แต่ที่นุกกี้กำลังจะถามอ่ะ
ก็ข้าวข้าวแกงนี่นี่ก็จะเป็นพะแนงหมู
ไหวปะกินได้ไหม จะต้องไปดีท็อกหรือเปล่า
ก็ ทีแรกก็กะว่าแหมอาหารที่นี่นะเราก็แบบนึกว่าลูกกี้จะพาไปทานข้าวแกงนอก
อืม
เราก็กลัวว่าจะแบบมันจะเปื้อนไส้เปื้อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะค่อนข้างเป็นที่จะคุณหนูแล้วก็ค่อนข้างจะไฮโซ
เหรอ แน่ใจอะ แน่ใจกล้าพูดอย่างนี้มันแบบว่าผิดจรรยาบรรณอย่างแรงอะ
ไฮโซ ก็ได้
<laughs> มาก
แต่ตรงนี้โอเคมากโอเคมากๆทุกอย่างโอเคผ่าน
แต่ โอเคมากใช่ป่ะ รวมกับบรรยากาศโดยรวมข้างหลังแต่ว่ารสชาติยังไม่รู้แต่ที่สำคัญจะบอกว่าคนเยอะมากอะที่นี่เขาเขาเขาขายหรือเขาแจกฟรีอะ
ใช่ น่าจะเป็นแจกต้องถามคุณพิมพ์ดูก่อนนะขออนุญาตขออนุญาตชิมได้ป่ะ
เนอะเดี๋ยว ชิมชิมชิมก่อนนะ
หลังจากที่เราทานตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปทานปลา
ได้ลงไปทานปลาได้เลยแบบว่าเอาขึ้นมาเลยจะตัวหนงตัวไหนเอาขึ้นมาทำกับข้าวได้เลยทีเดียว
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่หรอ
บาปละอย่างนั้นไม่ใช่ละ
ไม่บาปสะกดเป็นด้วยเหรอคะ <laughs> เป็นด้วยเดี๋ยวก่อนนุกกี้ขออนุญาตกินเพื่อนตัวเองก่อนนะคะก็คือข้าวขาหมู อืม เฮ้ยหมูอะ หมู หมูหมู confirm ว่าเป็นหมูจริงๆค่ะ
แล้วแล้วเรื่องความอร่อยล่ะครับ
ขอเรื่องว่าอุ้ยลืมอ่ะขออีกคำนะ
อ่าพะแนงหมู ถ้าถ้าดูไม่ผิดนะครับ
พะแนงหมูไข่ดาวพะแนงหมู
อ่ามีไข่ดาวด้วยนะครับ เราก็จะมีตรงนี้ก็จะมีในส่วนของน้ำตกหมู
หมู เรากินแบบ origi เลยป่ะ
เอาอย่าง อย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกับลองคุยกับคุณพิมพ์ดูมา
เป็นไงล่ะวูดดี้
เป็นไงล่ะนุกกี้
อาหารก็ไปแล้วของคาวไปแล้ว
มีกระทะด้วย
กะทิ
ขอบคุณครับ
ของหวานก็จัดมาจะบอกว่าที่นี่แบบว่าเขาอนุรักษ์ธรรมชาติธรรมชาติเนาะดูดิ
มีใบตองด้วย
ดูใบตองด้วยคุณผู้ชมมีใบตอง ว่าแต่เขาเอาอะไรมาให้เราทานบ้างเนี่ย หืมอร่อยเวอร์อะเค็มเค็ม เล่นเองวูดดี้จะแก้ไหมคะ
หวานหวาน
เอ อจะบอกว่าหวานหวานแบบว่า ของเชื่อมอะไรเค็มเค็ม
ไม่เราไม่คิดว่าแบบเฮ้ยเค็มจริงเหรอ <laughs> นั่งนั่งนั่งว่านั่งอย่างนี้นะคิดว่าเค็มจริงไงก็เลยแบบ
นี่ไง นี่ไงมันจะเค็มด้วยน้ำกะทิไงคะ
อ๋อ
ดูสิ นุกกี้ก็สั่งแบบของโบราณโบราณให้แบบมันเข้ากับหน้าตาวูดดี้อ่ะ
ลา
อย่างเช่นแบบกล้วยเชื่อมฟักทองเชื่อม อะไรนะ
กล้วยบวชชี
อันนี้ต้องถึงเย็นอันนี้เป็นของของสมัยใหม่
กล้วยน่าสงสารนะครับสาเหตุที่มาที่มาบวชชีเพราะว่า หนีช้ำกล้วยบวชชีหนีช้ำ
ผิดหวังกับความรัก
ผิดหวังจากความรักแล้วเขาเลยมา
อย่างวูดดี้นี่ล่ะที่วูดดี้สับสนทางเพศนี่เป็นเพราะอะไรอ่ะ
มันไม่รู้จะตอบให้ตอบไงอะ
ตอบเพอตอบเพอคือแบบคุณผู้ชมหลายท่านคงอยากรู้อะ
เพราะว่าด้วยความที่คิดว่าอ่า คนที่แบบเป็นเพศเดียวกันจะน่ารักมากกว่า
อะไรอ่ะไม่เข้าใจคำตอบนี้ไม่เคลียร์
สับเพราะไงสับสนทางเพศไง
สับสนทางเพศค่ะ
ก็สับสนสับไม่สับสนนะจริงๆก็ชัดเจนมาก
โอเคโอเคชัดเจนชัดเจนมากก็เถอะแต่ทำไมถึงแบบว่าทำไมตอนที่จะเกิดไม่บอกคุณแม่ก่อนว่าอยากจะเกิดมาเป็นผู้หญิง
อ๋อไอตอนที่เป็นเนี่ยคือไปงานวัดไปเที่ยวงานวัด
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ก็ไปเปิดฝากระทิงแดงไงเขาบอกว่าเป็นตุ๊ดเป็นเลย
ใช่ อืมแค่ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวุฒ
ใช่
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตอนนุกกี้ท้องแต่นุกกี้มีครอบครัวนุกกี้จะไม่พา จะบอกสามีว่าอย่าพาไปเที่ยวงานวัดกลัว เดี๋ยวไปเปิดติด
แล้ว แล้วแล้วเมื่อไหร่จะได้ครับสามี
รอไปก่อนนะ
รู้สึกว่ารู้สึกว่ารอนานแล้วนะ
ก็ นานมากอ่ะวูดดี้วูดดี้ทานเถอะ
ไหนพูดถึงเรื่องนี้ก็รีบตัดเลยนะ
ไม่เอาอ่ะอย่าเอาปมด้อยเขาเลย
แล้วเรื่องว่าเออว่าไงเรื่องนั้นอ่ะเรื่องที่ว่าอ่า เรื่องอ่าเรื่องแฟนเรื่องผู้ชายที่ว่าเขาไปมีเขาไปมีเรื่องที่ว่าผู้ชายที่เราชอบจีบเราแล้วก็ไปมีสามีเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ถึงไหนละ
ก็ไม่ถึงไหนจริงๆแล้วว่าคือสืบแล้วสืบแล้ว
สืบ สืบแล้วว่าจริง
สืบแล้วว่าจริงตามตัวได้ตามตัวได้แล้วด้วย
แล้วยังไง
เป็นคนใกล้ตัวเรามากๆ
เฮ้ย เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ป่ะ
น่าจะเป็นอีกคนนึงหรือเปล่าที่อยู่ที่ทำงานที่เดียวกันอ่ะที่อ่าน
หรอบ้า
อันนี้ก็จะเป็น
ลอยห้อง น้ำกะทิแตงไทย
ชอบเหมือนกันเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ชอบจะลองกิน